ทางสองเลน บ้านห้วยไม้เดื่อ
ครับ
ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย วันที่ สิบเก้า สิบแปดใช่ไหมวันนี้
ครับสิบแปดแล้วเราจะมาเปิด
แปดสองพันห้าร้อยแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เปิด
อันนี้โดยพลังศรัทธาของ พระคมศักดิ์ และชาวบ้าน ห้วยไม้เดื่อ ได้ทำทางสองเลนขึ้นเพื่อความสะดวก ในการสัญจรไปมา
มาทำพิธี
เราจะมาทำพิธีเปิดในวันที่
ถนนสองเลนวันที่ยี่สิบสองครับ
ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้คือ ส่วนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจพลังศรัทธา
สองกิโลกว่า
บรรยากาศ
งานของพระบัณฑิตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงมจรวิทยาเขตเชียงใหม่
ของมจรวิทยาเขตเชียงใหม่ ได้ส่งพระนิสิต มาพัฒนา
นี่จุดคัดกรอง
อ่าอันนี้จุดคัดกรอง
ก่อนเข้าหมู่บ้าน
ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้าน